พามาที่จังหวัดพะเยากันบ้างนะครับ ล่าสุดครับจังหวัดพะเยาได้มีการจัดกิจกรรมวิ่งเทรลแม่ปืมเทรลลันส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ครับ ที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืม จังหวัดพะเยา สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยาได้จัดกิจกรรมแม่ปืมเทรลลัน ภายใต้โครงการบูรณาการการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน สอง ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมย่อยของวิ่งเลาะเวียงสี่ เมืองล้านนาตะวันออก เพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ พัฒนาเศรษฐกิจในท้องถิ่น ผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนครับ ก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และแผนการพัฒนาท่องเที่ยวแห่งชาติครับ
สำหรับแม่ปืมเทรลรันค่ะ ถือเป็นสนามที่ สาม ของโครงการวิ่งเลาะเวียงสี่เมือง ต่อเนื่องจากสนามที่ หนึ่ง ไนท์รันพะเยา สองพันยี่สิบห้า และสนามที่ สอง เชียงม่วนรัน สองพันยี่สิบห้า โดยในครั้งนี้ค่ะ จัดการแข่งขันระยะทาง ยี่สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตร มีนักวิ่งเข้าร่วมกว่า สามร้อยสิบหก คนจากทั่วประเทศ อาทิจังหวัดพะเยาค่ะ เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง กรุงเทพ แพร่ ลำพูน น่าน สุโขทัย นนทบุรี ปทุมธานี เพชรบูรณ์ นครปฐม และสงขลาค่ะ โอ้โห จากทั่วไทยเลยนะ
ครับ
มาเที่ยวที่งานนี้นะคะคุณผู้ชม
ครับในช่วงนี้บรรยากาศในพื้นที่ภาคเหนือหลายจังหวัดอากาศค่อนข้างดีปลายฝนต้นหนาวนะครับ
อืม ถูกต้องค่ะ
นอกเหนือจาก